เจมีไนน์ภาพนิ่งก่อนก็ได้ครับภาพนิ่งนะพี่เจมนะ
ได้เลยครับ สวัสดีครับผมทุกคน
เอ็มก่อนอะไรพี่91ค่ะ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ตรงนี้นะครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับแน่นอนนิดนึงนะ1 2 3ฮะแน่นอนครับโอเค
ตรงนี้นะคะหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งค่ะหนึ่งสองสาม
เจมีไนน์
อ๋อเอาไม่ได้ถ่ายรูปกันอยู่เหรอครับ
สวิตช์ได้เลย
อ๋อ ครับอะไรนะครับ อะไรนะครับ
เปิดตัว
ครับผมวันนี้ชื่อว่างาน Exfoliant Peel ครับผมก็Glycolic Peel เอ้ยชื่อ Glycolic Universe Glycolic Universe ครับผมก็จะมี Exfoliant Peel ครับผมเป็นตัวนำตัวชูโรงของงานวันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์วันนี้จะถึงวันที่ 6 เลยครับผมก็สามารถมาแวะกันได้อยู่ที่ทางเชื่อมระหว่างพารากอนครับ
มันดียังไงคะตัวนี้
ดียังไงเหรอครับผมเนี่ยใช้มาแล้วก็คือจะเป็นมาสก์ที่ผมรู้สึกว่าใช้ง่ายมากๆได้ผลัดเซลล์ผิวที่บ้านเองเลยเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญมาดูให้เองที่บ้านเลย แล้วก็พอมาสก์เสร็จ 15 นาทีเนี่ย ไปล้างออกใช่ไหมก็รู้สึกว่าเออผิวก็กระจ่างใสมากขึ้นลดเลือนจุดด่างดำได้มากขึ้น แล้วก็ คือผมอะรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย ก็คือถ้าใครลองกันครั้งแรกเนี่ยก็คือผิวจะกระจ่างใสตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
มันตอบโจทย์เราเนาะเพราะด้วยความเป็นผู้ชายมันเอาอะไรง่ายๆเนาะ
อะไรนะครับ
มันตอบโจทย์เรายังไงบ้างเพราะด้วยความเป็นผู้ชายอะมันจะง่ายๆไง
ตอบโจทย์ครับ ใช่ใช่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าใช้ง่ายมากๆด้วยความที่ผมผู้ชายด้วยก็จะใช้ง่ายเลย แล้วก็ผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายค่อนข้างมาก
อ่ะ
อันนี้ก็ตัวนี้ก็คือไม่แพ้ แต่สำหรับใครที่แบบกลัวว่าจะระคายเคืองนิดนึงก็สามารถทดสอบได้ที่หลังแขนนิดนึงก่อนก็ได้ครับ
ฝากกันสักนิดนึงเผื่อใครสนใจยังไง
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับL'Oreal Exfoliant Peel ตัวนี้นะครับผมก็เป็นตัวชูโรงของอีเวนต์นี้เลยก็จะเป็น Glycolic Bright นี่แหละครับ จะมีหลายๆลายเลย แต่นี้เป็นลายใหม่เป็นมาสครับผมก็ สำหรับใครที่อยากลองนะครับ ก็สามารถลองได้นะครับผม
เรื่องเกี่ยวกับการดำเนินคดีค่ะที่ค่ายที่โพสต์ออกมาเมื่อสิ้นเดือนก่อน ว่าเป็นยังไงบ้างดำเนินไปถึงไหนแล้ว
ครับผม ดำเนินคดีเรื่อง
ถูกค่ะ
ที่มี Account นู่นนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ก็คือตอนนี้ก็มีค่ายออกมาประกาศแล้วว่า จะมีการแจ้งความแล้วก็ทางผมเองก็มีทนายส่วนตัวที่ทำเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ตอนนี้ก็กำลังหา ตัวชื่อคนที่แบบทำให้เขาพวกนั้นครับผมแล้วก็ถ้าหาได้ก็จะแจ้งความแจ้งความเสร็จก็ฟ้องครับ
มันกระทบจิตใจของเรายังไงบ้างพี่เจมส์
คือผมรู้สึกว่า มันไม่ได้กระทบที่ผมหรอกเพราะผมไม่ได้ให้ค่ากับคนพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่า เรียกว่าอะไรมันกระทบกับคนรอบตัวผม
อืม
แล้วก็กระทบกับ การงานของผมด้วยแล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จักผมแล้วมาเจออะไรพวกเนี้ย
อืม อืม
ก็จะเข้าใจผิด
อืม
ในเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นในเรื่องที่เขาพูดแค่เอามันหรือว่า
อ่า
พูดไม่มีข้อมูลจริงๆ ก็นั่นแหละครับรอโดนครับผม
สำหรับบัญชีสามบัญชีนี้ค่ะเราโดนเขากระทำแบบนี้มานาน
ไม่ใช่แค่ 3ครับมีเยอะเลยครับ
เยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เด็กๆก็คือสามบัญชีนี้
เออ
ใช่ครับผมใช่แต่ตอนนี้ก็คือกำลังไล่หาชื่ออยู่
โอ้
เพราะว่าใครใครช่วยหาก็สามารถนี่มาได้นะทักมาได้
เราจะมีดำเนินคดีอีกหลายๆบัญชีไหมคะ
<laughs> ก็ดำเนินเรื่อยๆครับผม
เรื่อย
เพราะว่าผมรู้สึกว่า คือมันส่งผลไม่ดีต่อภาพลักษณ์ของผมด้วย
ๆอืม
แล้วก็ คือมันไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยคือเดือดร้อนตัวผมแล้วผมยังไม่ค่อยอะไรใช่ไหมเพราะว่าผมเนี่ยก็เรียกว่าไม่ค่อยสนใจคนอะไรพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่า เขาก็คงจะไม่มีอะไรจริงๆอ่ะเขาคงว่างมากที่เขาจะมาทำอะไรพวกนี้
เออแล้วเราเห็นทุกข้อความที่เขา
ใช่
เราเห็นมาก่อนหน้านี้
โพสต์
ก็เห็นบ้างครับมีทั้งที่ คนส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็เห็นด้วยตัวเองด้วยครับ
เราต้องรักษาจิตใจคนรอบข้างไงบ้างเพราะว่าเราเอง
ก่อนอื่นก็แม่เลยครับ
ค่ะ
ใช่ก็คนทั้งครอบครัวเรา
อืม
ก็พ่อแม่แล้วก็ ตัวผมเองด้วย
อืม
<laughs> ใช่ก็โดนด่าในเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องจริงด้วยแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเอามาพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพราะ มันไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
บทสรุปเราอยากให้ออกมาเป็นแนวไหน
ก็อยากให้ออกเป็นแนวไหนเหรอ
อืม
ก็ตามรูปคดีเลยครับผม
อืม
ว่าจะทำได้ ถึงขนาดไหนแต่ก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
อืม อืมจะไปทั้งสุดทางทั้งแพ่งทั้งอาญาเลยไหมคะ
ก็ถ้าหาชื่อคนได้ก็จะทำครับ
ตั้งแต่ประกาศออกไปแล้วมีผลต่อเป็นยังไง
เขาติดต่อส่วนตัวมาไหมว่าจะขอโทษหรืออะไรยังไง
แบบขอโทษเอากระเช้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนพวกนี้ไม่น่าจะรู้สึกผิดอยู่แล้ว <laughs> แล้วผมก็ คือในส่วนตัวผมอะที่เขาด่าออกมาว่าผมหรือว่ามาพูดอะไรไม่ดีกับตัวผมอะคือ ผมเป็นคนที่ไม่ได้โกรธใครอยู่แล้วแต่ว่า คือแค่รู้สึกว่า พูดยังไงให้ไม่แรงดี
โอ้
แค่รู้สึกว่า มันเหลืออดละ <laughs>
แสดงว่าเราเห็นคือปล่อยผ่านมานานแล้วแต่เนี่ยขอเอาจริงสักหน่อยเถอะอะไรอย่างนี้
มานานแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
ให้เขารู้ ว่า อะไรคืออะไร
อ่า ให้เป็น
จะด่าอีกก็มาดิครับ
อ่าโอ้ย
แต่อย่าด่าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะมันไม่มีเรื่องอะไรให้มันด่า
เออ
ใช่อะไรที่เราทำผิดจริงๆเรา ก็ยอมรับ
อืม
ใช่คือถ้ามันเป็นคำติหรือคำอะไรที่เราทำแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันทำให้เราแก้ไขได้เราเรียนรู้ได้เราก็จะทำครับแต่ว่า อะไรที่มันไม่ใช่หรือว่าอะไรที่มันก่อ
เออ
fake news หรือว่าอะไรที่ ด่ามั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยด่าแค่เอามันปากอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละครับ
ถ้าติดต่อแบบขอแบบมามอบกระเช้ามาขอโทษรับไหมคะ
รับไหม
<laughs> ไม่รับ <laughs> รับทำไม
เจอกันที่ชั้นศาลเท่านั้น
ครับผมซื้อกระเช้ากินเองได้ครับ
ตั้งแต่โพสต์ไปก็ไม่มี feedback อะไรแบบนี้เนาะไม่มีแล้วเนาะหายไปแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังติดต่อกับทางค่ายด้วยทางทนายทางค่ายด้วยทนายส่วนตัวด้วยนะ ว่าอะไรยังไงบ้างครับผมใช่ใช่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นของไทยหรือว่าต่างชาติ
ทั้งคู่เลยครับมีทั้งไทยด้วยต่างชาติด้วยครับ ใช่ใช่ก็บางคนก็ปิด account ไปแล้วด้วยเปิดใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ตามตัวได้เนาะ
ก็นั่นแหละขอให้ตามตัวได้ครับ
สุดท้ายนี่ค่ะอยากเตือนอะไรไหมคะสำหรับการใช้โซเชียล
ของทุกคนใช่ไหมครับ
ทุกคนเลย
ก็โซเชียลมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียครับผม ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ก็ยังเรียนรู้กับการใช้โซเชียลอยู่เหมือนกัน แต่ว่าที่แน่นอนคือผมไม่เคยไปด่าใครมั่วซั่ว เราไม่เคยไปแบบทำอะไรให้ คนอื่นแบบดูไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือไม่อยากทำแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วก็ นั่นแหละก็ผมเองก็ระมัดระวังการใช้โซเชียลอยู่ด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนก็ระมัดระวังด้วยเหมือนกันแล้วกันก็ใจเขาใจเรา ครับผมถ้าเรามาเจออะไรแบบนี้ ถ้าเรามาโดนอะไรแบบนี้ ถ้าคนรอบตัวของเรามาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คงรู้สึกไม่ดี ก็อย่าทำเลย
ท้ายเรื่องราวดีๆค่ะฝากคอนเสิร์ตเราหน่อย
ครับผมคอนเสิร์ตครับจะกดบัตรแล้วนะครับวันที่ 5 ครับผมก็วันที่ 5 กับวันที่ 6 เลย วันที่ 5 จะเป็นออนไลน์ วันที่ 6 จะเป็นทุกช่องทางเลยครับผมก็สำหรับ เจมีไนน์ 4th Awake Concert ครับจัดขึ้นในวันที่ 30 31 สิงหาคม ที่ Impact Arena ครับผมก็สามารถไปจอง บัตรกันได้นะครับที่ Thai Ticket Major แล้วก็ Live Streaming ต่างๆ ก็ที่เดียวกันเลยครับ
ตอนนี้โชว์เตรียมพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
คิดโชว์แล้วครับผมคิดโชว์คิดเพลงแล้วก็ คอนเซ็ปต์ก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
รอชมได้เลยความปัง
ครับผมเดี๋ยวเริ่มซ้อมแล้วครับ
แฟนๆเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอนพยายามหาอะไรใหม่ ๆ มา ให้แฟนๆได้ดูได้รับชมได้รับฟัง มาเรื่อยๆใช่แบบเพราะว่าด้วยความที่เราก็ทำคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากหาอะไรใหม่ ๆ ให้แบบเฮ้ยถ้าไม่มานี้จะเสียดายนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เซอร์ไพรส์แน่นอน อาจจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเลยอะ
กดบัตรกันได้ทัน
อะไรนะ กดบัตรได้ทันครับผมกดฝากกดบัตรด้วย
ต้องมูที่ไหนดีคะถึงจะได้
มูที่ไหนดีเหรอ มูด้ายแดงไหม
โปรโมทรอบสองอ่ะ
เออมันก็จะมีสองรอบครับก็ฝากด้วยแล้วกันครับผมฝากด้วย
ครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
ขออีกทีนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาไปเก็บเอง ข้างล่างเสร็จแล้วเหรอ ก็ลงไปอีกปะ พี่เขาจะกลับ ให้ตายใจขออีกที